สวัสดีครับ เกษตร สุดใจมาอีกแล้วครับมื้อนี้ครับ มื้อนี้กับวันที่ สอง เดือนธันวา โอ้หกสี่บ่แม่นสี่หกหกสี่ครับพี่น้อง แค่ประสบการณ์ เรื่องของบักทุเรียนเด้อครับ ทุเรียนหน้าหนาวนี่เฮาควรเฮ็ดจั่งใด มัน จั่ง อากาศหน้าหนาว นี่เป็นของ บักทุเรียนบักทุเรียนนี่ย้านหน้าหนาวที่สุดตามที่ผม เคยปลูกมาเดะ บักทุเรียนภาคอีสานนี่ หนาวนี่ก็บ่เท่าใดดอกพี่น้องแต่ ลม ลมนี่ล่ะคือตัวหลักเลยลม ลมแรงลมหนาวนี่ มันสิไปพัดใบบักทุเรียนเราซับ พัดให้บักใบบักทุเรียนเราไหม้ยอดไหม้ยอดลวก แล้วก็ ผู้รักษาบ่ดีนี่ก็คือ ไหม้ร่วงแหมลงแหมลงก็ตาย เนาะครับ ควรที่ดีนะครับ คือเราต้องหาแนวมาปลูก บังลมให้ บักทุเรียนเรา คันบ่มีแนวปลูกที่แรกเราก็ ใช้ผ้าสแลนก็ได้พี่น้องผ้าสแลนเรามา ฝังหลักดีๆซะแล้วก็ขึงอ้อม ขึงด้านที่มันลมมา บังไว้ อันนี้ก็คือ ลด ลมลงได้แน่เนาะครับ ที่แรกผมก็ปลูกอย่าง ที่บ่มี แนวบังล่ะพี่น้องพืชพี่เลี้ยงก็บ่มี ผมก็ปลูกไป ต้นบักทุเรียนก็กำลังงาม ผลสรุปแล้วเข้าหน้าหนาวมาลมพัด ใบไหม้ใบลวกผมก็ว่าเอ๊ะมันเป็นญ้อนหยัง หรือว่ามันเป็นญ้อน ขาดน้ำหรือว่าขาด สารอาหาร ที่จริงแล้วมันบ่แม่น คือลมตัวลมนี่ล่ะตัวสำคัญที่สุด ก็เลยมาแชร์ให้พี่น้องแถวภาคอีสานเราเด้อครับคันอยากปลูกบักทุเรียนนี่หน้าหนาวนี่เราต้อง วางแผนไว้แต่เนิ่นๆซะก่อน คันเราบ่มีพืชปลูกเป็นพืชบังลมเราก็ใช้ผ้าสแลนพี่น้อง ใช้ผ้าสแลน บัง ผมปลูกที่แรกผมก็บ่รู้จักดอกพี่น้อง ปลูกไปปลูกไปตายไปบักหลายต้น โดยที่บ่จักสาเหตุ แล้วมาศึกษาเบิ่งคักๆมัน ตายญ้อนลมพี่น้อง ส่วนหนึ่งก็คือตายญ้อนน้ำ น้ำท่วม แต่ว่า ลมนี่ตัวสกาดเลยลม น้ำท่วมนี่เผลอๆยังบ่ตายเดะพี่น้อง แต่ว่าลมนี่โอ้ จั่งภาคอีสานเราแถวๆร้อยเอ็ดนี่ ลมนี่ ตัวฉกาจเลยล่ะ ผมปลูกปีแรกนี่โดยที่ผมบ่รู้อิหยังหรอก ก็ตายไปบักหลายต้นพี่น้อง โดยที่บ่รู้จักสาเหตุเลยบัดนี้มาศึกษาเบิ่งปลูกไปปลูกมา ปีแรกนี่บ่รู้เรื่องรู้ราวอิหยังดอกพี่น้องปลูกไปคุตะพือไป โดยที่บ่มีประสบการณ์อิหยัง พอเข้ามาปีที่สองนี่ เริ่มสิรู้จักแล้วพี่น้อง เริ่มสิรู้จักว่าบักทุเรียนนี่อาการมันเป็นแบบใดมันญ้อนสาเหตุอิหยัง เราศึกษาไปเรื่อยๆพี่น้อง เราปลูกไปนี่ ต้นที่มันตายนี่เราบ่ต้องไปเสียใจดอกพี่น้อง คือนั่นล่ะคือเป็นประสบการณ์ของเรา ที่ต้นมันตายไปคือเราสิได้รู้ว่ามันตายญ้อนหยังเราเฮ็ดแบบใดปลูกแบบใดมันจั่งสิรอด คือว่าเราปลูกแบบนี้แล้วมันบ่รอดละเอาละเราคือ ต้องมาแบบใหม่เอาแบบใหม่ เอาสเต็ปแบบใหม่ ต้นที่มันตายก็ถือว่ามันเป็นครูสอนเราล่ะพี่น้อง เราบ่ต้องไปเสียดายดอก ขั้นแรกเราซื้อต้นพันธุ์มาเราบ่ต้องไปซื้อต้นแพงดอกพี่น้อง เราซื้อต้นถูกๆมาปลูกลองเบิ่งซะก่อน คันไปซื้อต้นแพงต้นละสี่ร้อยห้าร้อยจั่งซี้คันมันตายไปเราก็เสียดายเงิน ขอแนะนำเด้อพี่น้องคันสิซื้อต้นบักทุเรียนมาปลูกนี่อย่างต้นใหญ่นี่อย่าสิเกินต้นละร้อยพี่น้อง ซื้อมาปลูกโลดต้นละร้อย คันอย่างผู้ใดทุนน้อยก็ เดี๋ยวนี้ก็ทุเรียนมันถูกแล้วพี่น้อง ต้นละสี่สิบห้าสิบบาทก็มี เอามาปลูกลองเบิ่ง ปลูกทดลองเบิ่งแบบง่ายๆ ค่าเสียมันตายไปเราก็จั่งสิบ่ได้เสียดาย เสียดายซื้อมาต้นแพงมามาปลูกก็ตายไปก็เสียดายเงิน จั่งของผมซื้อมาปลูกนี่ก็ ที่แรกก็ต้นละสองร้อย แนวผมบ่รู้จักผมก็ว่าต้นใหญ่มันก็ สิ งามเร็วติผมก็เลยเอาลองมา ปลูกเลยซื้อเลยต้นละสองร้อย ความสูงก็ประมาณเมตรนี่แหละพี่น้องสองร้อย เอามาปลูกโดยที่บ่มีประสบการณ์อิหยังปลูกไปผลสรุปแล้ว บ่ยังพี่น้องตายไปซื่อๆ ปีรุ่นมากอะ ลองสั่งมาปลูกเบิ่ง สั่งในเพจละพี่น้องต้นละ สี่สิบบาท ต้นละห้าสิบบาท ต้นละ มีหลายรุ่นพี่น้องต้นละร้อยก็มีนี่จังต้นนี้ผมก็ซื้อมาปลูกต้นละร้อย ต้นละร้อยต้นนี้ก็เข้าสองปีใกล้สิเข้าสองปีแล้ว ปี ประมาณปีห้าเดือนหกเดือน กลับมาปลูกไปแล้วครับพี่น้องปลูกไปเบิ่งไป เฮาก็พยายามศึกษาเบิ่ง ความพยายามเฮาอยู่ไสก็คิดว่ามันก็สิสำเร็จอยู่พี่น้อง ดินทางร้อยเอ็ดเฮามันก็บ่คือทางดินทางเพิ่น จั่งทางภาคใต้ภาค ตะวันออกเฉียงเหนือพู้นเขาเจ้าก็สิดี หรือว่าแถวแถว บน แถวแถว บึงกาฬ มันดินดีมันเขาเจ้าก็สิปลูกได้อยู่ล่ะพี่น้อง แต่ว่าโซนแถวแถวร้อยเอ็ดเฮานี่ก็ มันก็สิมีหม้องดีบ่ดีอยู่พี่น้องมันส่วนมากมันก็สิเป็นโซนดินทรายซะหลายกว่า คันดินผู้ใดดีก็อาจจะปลูกได้ แต่ว่าส่วนของผมนี่มันก็เป็นดิน ดินล้วน ดินล้วนดินทรายล้วนปนทรายอยู่พี่น้อง แต่ว่าอันที่ผมเอามาปลูกนี่ก็คือก้นจาก เว้าง่ายๆก็คือดินก้นบ่อล่ะพี่น้องที่เอาขึ้นมาปลูก มันก็ ทรงคืออยู่ นี่มันก็คือเป็นบางต้นจั่งต้นนี้ก็สั่งมาปลูก ที่แรกเลยปลูกก่อนหมู่น้ำท่วมบ่ตาย ที่ผมได้ลงคลิปหลายๆคลิปไปแล้วล่ะคือต้นนี้ ผมก็ลงคลิปไปตั้งแต่ต้นน้อยๆจนว่าเดี๋ยวนี้สิสี่เมตรแล้วพี่น้องความสูง สิเข้าสี่เมตรแล้วดีบ่ดีถึงแล้วครับ สี่เมตรละ จังอีกต้นนี้ก็ ก็สิเข้าสี่ปีคือกันพี่น้อง แต่ว่าต้นนี้นี่ผมได้รักษา มันสิบ่รอด เดี๋ยวนี้ก็รู้สึกว่าทรงสิเข้าท่าอยู่ ก็รู้สึกว่า ยอดกำลังพุ่งแล้วพี่น้องยอดกำลังพุ่ง คันเฮารักษาดีๆไปก็ อาจสิ บ่โดนคิดว่าก็สิส่ำกันล่ะกับต้น แต่อยากขอบอกเด้อพี่น้องเด้อช่วงหน้าหนาวนี่ เฮาต้องหาแนวบังให้ สะก่อนโซนๆอีสานเฮานี่แถวๆผู้ใดอยากปลูกทุเรียนนี่ แนะนำให้หาแนวบังลมซะก่อน แสงนี่บ่เท่าใดดอกพี่น้องแสงแสงแดดนี่บ่เท่าใด แต่ว่าลมนี่ตัวฉกาจเลย หน้าหนาวนี่อันตรายที่สุดหน้าหนาว หน้าฝนนี่ก็บ่เท่าใดหน้าร้อนก็บ่เท่าใด สำคัญหน้าหนาว นี่ลม เอา จั่งใดก็ฝากไว้เด้อพี่น้องเด้อผู้สำหรับผู้อยากปลูกบักทุเรียน ส่วนสวนผมนี่ก็ปลูกหลายอย่างพี่น้องมีกล้วยมีสีดามีบักละมุด มีส้มโอ กล้วยหอมทองกล้วยไข่กล้วยน้ำว้า ก็ถือว่าเป็น สวนเกษตรผสมผสานนะพี่น้องปลูกผักผสมผสานหลายอย่างหลายแนวอยู่ จั่งใดก็ขอให้ฝากพี่น้องให้ได้เด้อครับเด้อ เกษตรสุดใจ เฮ็ดสวนน้อยๆอย่างเงี้ย ที่กับประมาณสามไร่นี่แหละพี่น้อง คันหน่วยงานใดคิดว่า สวนเกษตรสุดใจนี่ อยากมา ถ่ายเด้อครับเด้อ มาได้ยินดีนอนต้อนรับเสมอล่ะ พี่น้องผู้ใดอยาก มาศึกษา ดูงานหรือว่าอยากปลูกบักทุเรียนปรึกษากะมาได้ครับ ยินดีต้อนรับเสมอพี่น้อง แล้วก็แนะนำการปลูกบักทุเรียนให้ เฮ็ดแบบใดมันสิรอด ลองมาถามเบิ่งลองมาถามข้อมูลเบิ่งแล้วก็เอาไปลองใส่เบิ่ง ว่ามันสิ ไปได้บ่ ผมก็บ่ได้เก่งได้หยังดอกก็ ก็ถือว่า เรียนรู้มา สองปี สองปีกับสามปีแหละพี่น้อง ก็บ่ได้ว่าเจ้าของเก่งดอกว่าปลูกบักทุเรียนได้ดอก อันนี้มันก็อยู่กับความพยายามของเฮาล่ะพี่น้องผู้ใดความพยายามหลายก็คือว่า มันก็อาจจะ ปลูกได้ จังแถวแถวบ้านผมนี่ก็ปลูกไปหลายคนอยู่ บ่เห็นรอดจักไร่ ตายหมดพี่น้อง บ่ว่าสิสั่งมาหลายปานใดห่าลางคนก็สั่งมาถึงฮอดหกสิบเจ็ดสิบต้นฮอดร้อยต้น ผลสรุปแล้วบ่ยังจักต้น อันนี้ก็บ่ได้โทษเพิ่นดอกก็บ่ได้ว่าเพิ่นดอกเพิ่นก็อยากปลูกได้ แต่ว่าความรู้ความนั่นเพิ่นก็สิบ่ทันหลาย ก็อาจสิบ่มีความรู้คือกันกับผมนี่ล่ะ ที่แรกผมก็ ซื้อมาปลูกก็ ประมาณ สิบกว่าต้น ปลูกไปแล้วก็บ่เหลือพี่น้อง ก็บ่ยอมแพ้แล้วก็ซื้อมาปลูกใหม่ ผลสรุปแล้วก็น้ำมาท่วมตายอีก เหลืออยู่สามสี่ต้น ก็ใหญ่แล้วเด้ล่ะพี่น้องก็เช่นต้นนี้ล่ะ ก็ถือว่าโอเคอยู่ เอา จังไดก็ฝากไว้เด้อพี่น้องเด้อ อันผู้สำหรับผู้อยากปลูกทุเรียนอ่ะผู้อยู่ใกล้ๆอยากมาปรึกษาอยากมาสอบถาม ว่าการปลูกทุเรียนนี่มันเป็นจังไดกะ มาสอบถามได้มาปรึกษาได้ ก็ยินดีให้คำแนะนำ หมดละพี่น้อง มาเด้อ มาเลยครับ ผมกะนี่แหละอยู่บ้านหนองบัวหาวนี่แหละตำบลแคนใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดเฮานี่แหละ คันผู้ใดสนใจอยากมากะมาเลย ยินดีต้อนรับ อืม กันสิมากะมากินข้าวพี่ก็ได้ แนวอยู่แนวกินบ่อึดพี่น้องปูปลาหน้าน้ำเลี้ยงไว้ ตำบักขอกบักฮุ้งมีตำให้ คันมา ถือว่ามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน อันไหนดีๆก็มาเว้าสู่กันฟัง ต่างมาหากินข้าวปลาครับพี่น้อง เอา จังใดก็ขอฝากให้เด้อครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ครับ ขอสวัสดีครับ